เอาประเภทที่สอง ลำบากชาตินี้เนี่ย แต่ไปรวยอีกหลายชาติ เอาไหมอย่างนี้
อ๋อ
คือเรายอมลำบากสักชาติหนึ่ง
ครับ
และไปรวยเอาชาติต่อไป
ครับ
เหมือนติณบาล คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เนี่ย ท่านเคยไปเกิดเป็นคน ดูแลทุ่งหญ้า
ครับ
ปศุสัตว์ของเศรษฐีท่านหนึ่ง ต่อมาเศรษฐีเนี่ย เกิดศรัทธาในพุทธศาสนาตอนนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งท่านมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ มาชวนทุกคนในบ้านให้ตั้งกองกฐิน
อ๋อ
ก็มาบอกในติณบาลเนี่ย
ครับ
นี่เธอ
อืม
ชาตินี้เธอลำบากนะ ชาติต่อไปเนี่ยเธอสบายกว่านี้เธอ
อ๋อ
ตั้งกองกฐินซะ
อ่ะ
เอ๊ะยังกับผมทำได้เลย
อืม
ผมดูแลทุ่งหญ้าเนี่ยแค่อาหารไปมื้อหนึ่งเท่านั้นแหละ
ครับ
มีแต่ผ้านุ่งผ้าห่มแค่นี้ ลำบากมากแล้วผมทำได้แล้วเนี่ยจะตั้งกองกฐินได้เหรอ
แน่
ได้ นี่ผู้นำบุญเศรษฐี
ครับ
เศรษฐีผู้นำบุญบอกได้ แล้วผมจะทำไง ขอให้เธอมีตัวกับหัวใจแต่นั้นเดี๋ยวได้
อ๋อ
เดี๋ยวเธอตั้งกองได้
ครับ
เธอให้มีหัวใจพอมีหัวใจเขาแต่นั้นคิดออกเลย ไอ้ติณบาล เราต้องตั้งกองของเรานะให้ได้ แต่ทั้งเนื้อทั้งตัวเรามันก็มีผ้านุ่งผ้าห่มอยู่แค่นี้แหละ คืนนี้ดูยอดนักสร้างบารมีนะ
ครับ
แม้จะมาเกิด เป็น คนยากคนจนลำบาก แต่หัวใจนั้นยิ่งใหญ่ พอรู้ว่าทำได้แต่นั้นน่ะ เขาทำไงรู้ไหม เอาผ้านุ่งผ้าห่มเนี่ยนะ ไปขาย
อืม
และเอาอะไรนุ่ง ใบไม้เหมือนกัน
ใบไม้ อ๋อ
เอาหญ้านั้นมากรองอย่างดีเลยนะ
อ๋อ
กรองอย่างดี เอาผ้าไปขาย ผ้านุ่งผ้าห่มจะได้สักกี่ตังค์
ครับ
ได้เท่าที่ไปซื้อ เส้นด้ายกับเข็มเท่านั้นแหละ
อ๋อ
ได้มาหลอดหนึ่งเข็มเล่มหนึ่ง
ครับ
คือตั้งกองยังไม่สำเร็จแต่ว่าเป็นบริวารกฐินได้
ครับ
ไปที่ไหนคนก็หัวเราะเยาะเย้ยเลยโอ้ นี่โง่ ดูสิ เอาผ้านุ่งผ้าห่มไปขาย แล้วก็มานุ่งใบไม้แทนอย่างนี้เนี่ย บ้าหรือเปล่านะ
ครับ
ไปที่ไหนคนก็เยาะเย้ย แต่ติณบาลนะยิ้มแย้ม
ครับ
ใครจะเยาะเย้ยก็ยิ้มแย้ม เบิกบานล่าเริงเดี๋ยวเราจะได้ เอาเข็มก็ได้นี่แหละไปตั้งเป็นบริวารกฐิน แล้วก็เดินลำพึงไปได้ปลื้มหน้านวลนี่เนี่ย
ครับ
เช้งกระเดะเลยเดินสดชื่น
ครับ
ดวงตาใสเจ้าเดี๋ยวเราจะได้บุญใหญ่เดี๋ยวเราจะได้บุญใหญ่ จะได้ร่วมเป็นบริวารกฐินกับท่านเศรษฐี คิดว่าเราจะได้บุญใหญ่นะ เราจะเลิกลำบาก ยากจนละอธิษฐานจิตเลยความลำบากยากจนจะได้บังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าอีก
อืม
ให้ข้าพเจ้าได้มีความเป็นอยู่ที่ดีเลิศ
อืม
คำว่าเลิศที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหนขอให้ข้าพเจ้าไปสู่ความเป็นเลิศของมนุษย์ แล้วก็อธิษฐานอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรียกว่าผ่านในตลาดนี่นะทุกแผงเลย
อ๋อ ครับ
เยาะเย้ยทางนั้นเลย
ครับ
ยั่วเย้าเยาะเย้ย
อืม
แย่มั่งเย้ามั่งยั่วมั่ง แต่นี่ก็ยิ้มมั่ง นะในติณบาลก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อธิษฐานไปเรื่อยเลยด้วยอานิสงส์ที่ เราจะเอาเข็มก็ได้นี้ไปร่วมเป็นบริวารกฐินของท่านเศรษฐี ขึ้นชื่อว่าความลำบากยากจนจะได้บังเกิดขึ้นในข้าพเจ้า สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เลิศที่สุดที่มนุษย์จะพึงได้ขอให้ได้
อ๋อ
แล้วก็ไปทำบุญ โอ้โหกิติศัพท์นี่เลื่องลือไปเลย เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอนุโมทนาสาธุการพระราชาได้ยินกิติศัพท์ คนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ขนาดมีแค่ผ้านุ่งผ้าห่ม ยังมีหัวใจขนาดนี้ เราเป็นพระราชาซะเองถ้าไปอยู่ในสภาพอย่างนั้นเราทำไม่ได้
ครับ
ใจเรานี่สู้เขาไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ใจเขาน่ะมันยิ่งใหญ่จริงๆเรียกพบตัว
อืม
เรียกพบตัวแล้วขอบุญขอร่วมบุญด้วย
อ๋อ
มีทรัพย์ก็เอาทรัพย์ให้มีให้ทั้งเสื้อทั้งผ้า
อืม
ทั้งที่อยู่ที่อาศัยอาหารหวานข้าว ข้าทาสบริพารหญิงชายขอให้ได้มีส่วนแห่งบุญอันนี้เนี่ย
อ๋อ
รวยอัศจรรย์ทันใช้ในชาตินี้เลย
ครับ
รวยอัศจรรย์เลย ละโลกแล้วไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ลงมาเกิดแล้ว เลิศที่สุดของมนุษย์ ได้รับฐานะตรงนั้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
อ๋อ
หลายภพหลายชาติทีเดียว
อ๋อ
ดูสิจ๊ะเข็มก็ได้แค่นั้นแต่หัวใจนั้นยิ่งใหญ่ หลวงพ่อว่าของเราเนี่ยยังยิ่งใหญ่สู้เขาไม่ได้ ลองไปเอาใบไม้นะ เราไปเดินในตลาดเอาไม่ต้องในตลาดเอาแถวแถวนี้ก่อน เอาในวัดที่เขาเข้าใจกันดีเนี่ยนะเอาหมู่พวกกันเนี่ย แล้วลองไปเดินวอมๆดูนะ หรือวอมๆในบ้านเขาก็ได้ ดูหัวใจของเราสิว่าจะได้สมบัติจักรพรรดิไหมจะเป็นเจ้าจักรพรรดิกับเขาได้ไหมเนี่ยลองใส่แล้ววอมๆในบ้านนะ หรือใส่นอนสักคืนนึงนะ ไม่มีใครเห็น หรือใส่ในบ้านหรือเดินให้เพื่อนบ้านเขาดูแล้วเราก็นึกในใจ นะแบบบรมโพธิสัตว์คิด ว่าคือสิ่งใดเป็นสิ่งที่เลิศก็ขอให้เราได้สิ่งที่เลิศ เดินไปแล้วก็ผ่านร้านตลาดไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละจ้า นั่นแหละจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อหัวใจอย่างนั้นก็จึงได้อย่างนั้น
ครับ
มีความเลื่อมใสมากปลื้มมาก ลำบากชาติเดียว แต่ก็ไปรวยอีกหลายชาติ ประเภทที่สามคือ รวยชาตินี้ ลำบากชาติต่อๆไป คือรวยแล้วใครมาชวนทำบุญไหมฮะ ไม่ทำ ตีกอล์ฟดีกว่า ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ดีกว่า ไม่ทำอ่ะ เพราะถือว่าที่รวยมาได้เพราะว่าฝีมือ ทีมถึงทุนถึงใจถึงปัญญาถึง แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ที่ได้มามีอีกอันหนึ่งถึงคือบุญถึงตรงนี้ดูไม่ออก ดูด้วยตามนุษย์นี่เราเก่งเราแน่ เพราะฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องเล็กนั่นของหลอกเด็กต่างหากเพราะนั้นไม่เชื่อ จึง ใช้ทรัพย์จะทำมาหากินอย่างเดียวเก่งในเรื่องการทำธุรกิจ แต่ก็ไม่ได้ทำ หนทางเบื้องหน้าเอาไว้ ไม่ได้ให้ทานไม่ได้สร้างมหาทานบารมี เพราะฉะนั้นชาติต่อไปก็ บุญเก่าหมดบุญใหม่ไม่มีก็ จนลงไปเรื่อยๆจนไปจนไปจนไปอย่างนี้เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหรือ รวยชาตินี้แล้วก็รวยอีกชาติต่อไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ
เอาครับ
เอานะ
ครับ
เอาก็ต้อง ทำบุญ ทั้งที่ทำเอาไปนะ
ครับ
เราตัดใจนะมันของเรานะไม่ใช่ของใคร
ครับ
เราเอาวิตามินเอ็มไปแล้วนะ แต่กากของเอ็มนั้นนะเขาเอามาทำงานพระศาสนา
ครับ
แต่วิตามินคือยอดของทรัพย์นั่นนะ วิตามินทรัพย์ โอชารสของทรัพย์ แล้วติดไว้ในกลางกายของเรา ใครจะปล้นจะจี้จะแย่งจะชิงไม่ได้มันของเราแล้วล่ะตรงนั้น
ครับ
ของเรา นะจ๊ะ ทำไปนะมันของของเราไม่ใช่ของของใคร ตัดใจนะลุงนะตัดใจไปเลยแล้วจะปลื้ม จะลองชิตังเมเลยแหละตัดใจ เอาชนะความเสียดายซะ หรือความวิตกกังวล กลัวว่า ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาเพิ่ม จะน้อยกว่าคนอื่นเขาหรือไม่มีจะกิน หรือ statement จะลดลงนะ เพราะที่จะไปคิดอย่างนี้เนี่ย ตัดใจไปเลยนะลุงนะตัดใจและอธิษฐานจิตของเราให้ดีๆเลย เอาดีไปในภพเบื้องหน้า หนทางข้างหน้านั้นยังอีกไกล ที่เราจะต้องเดินทางในสังสารวัฏไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เราจะต้องมี อุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่สมบูรณ์ยิ่งกว่าชาตินี้อีกหลายหลายร้อยหลายหลายพันเท่า
ครับ
ทั้งรูปสมบัติทั้งทรัพย์สมบัติและคุณสมบัติเป็นต้น เราจะต้องมีทรัพย์ที่ไม่ต้องทำมาหากิน ไม่ต้องทำมาค้าขาย เอาทรัพย์ที่ผู้มีบุญในการก่อนเขาได้ คือสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ตักจนตายทรัพย์ไม่เคยพร่องเลยต้องเอาอย่างนี้
ครับ
ไปสร้างบารมีในภพเบื้องหน้า เพราะว่ามโนปณิธานของเรานั้นมันยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่ใครจะ คาดถึง สมมติเขาจะคิดอยู่แค่ ใต้ฟ้าครอบ แต่มโนปณิธานของเรานั้นมัน เหนือครอบฟ้า ต่างกันไหม
ต่างครับ
ของเขามันใต้ฟ้าครอบ เนี่ยมองไปจะเห็นท้องฟ้า แต่เราก้มลงมาถึงจะเห็นฟ้า
ครอบ
แล้วมันครอบฟ้า มันไม่ใช่ฟ้าครอบ เพราะฉะนั้นบุญนี่ จะต้องสั่งสมให้เยอะๆในยุคที่ ธรรมกายยังมันเกิดขึ้นอยู่ จะไปคิดออกไอ้ตอนที่ไม่มีธรรมกายนั่นน่ะ มันน่าเสียดาย มีทรัพย์มีศรัทธาแต่ไม่มีเนื้อนาบุญ ทำมากก็ได้น้อย ไอ้นี่ทำน้อยได้เยอะ ทำเยอะได้เพิ่มพูนเป็นทัพทวีเป็นอสงไขยอัปปมาณังทีเดียวนะ แล้วก็อย่าลืมบริวารสมบัติ ในฐานะ ที่เรามาถึงแสงสว่างก่อน จะต้องนำแสงสว่างนี้เนี่ย ไปมอบให้กับผู้มีบุญทั้งหลาย แล้วเราก็จะได้บริวารสมบัติ เราไปช่วยปิด อบายให้เขาเปิดประตูสวรรค์ แล้วก็ตามรักษาสมบัติให้เขาไปในภพเบื้องหน้า กับเปลี่ยนทรัพย์น้อยให้เป็นมหาสมบัติ อันยิ่งใหญ่เอาไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้าง บารมีของเขาของผู้มีบุญนั้น ไปในภพเบื้องหน้า